ชื่อหยังก่อคะ
ดอกไค
นามสกุล
รัตนกุล
รัตนกุลเนาะ ยายอยากจะเฮ็ดหยังคะนี่
เฮ็ดหลังคาบ้าน
หลังคาบ้าน หลังคาบ้าน
จ้า
มันรั่วบ่คะ
มันมันรั่ว
มันรั่วเนาะ
ราตรีคำรุ่นค่ะ
อยากเฮ็ดหยังคะ
ขอเถิบออกมาทางนี้ก็เปลี่ยนหลังคา
อ๋อ อยากก่อเทิบออกมาบ่คะ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนสังกะสีเนาะ มันรั่วบ่คะ มันรั่วเนาะ คุณยายคะ อยู่กันจักคนคะ
สี่ค่ะ
สี่คนเนาะ คุณยายชื่อหยังคะ
ค่ะ ยายสุยหิดันพัน
ยายชื่อหิรัญพันธ์ คุณยายต้องการเฮ็ดหยังคะ
หลังคาบ้าน
เป็นหลังคาบ้านบ่เนาะ มันแตกบ่คะ
ยายพิการไหม
เปลี่ยนเลย
บ่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นหั้นตาบ่เห็นหุ่ง
ยายตาบ่ค่อยเห็นหุ่งค่ะ หลังหลังคารั่วบ่คะ
หลังคา หลังคาหลังคามันรั่วครับ
หลังคารั่วเนาะ แล้วก็ทำตรงไหนอีกคะ ทำตรงไหนอีกลูก ครัวจะทำครัวเนาะ
ครับผม
ครัวยังไม่สมบูรณ์นะคะ บุญท่านนามสกุล
วงบุตรจ้ะ
วงบุตร ต่อตรงไหนคะคุณยาย
ติดต่อออกมานี่ละจ้ะ
อ๋อ
ออกมานี่
สิ สิ สิต่อออกมานี่บ่คะ ต่อออกมา เฮ็ด เฮ็ดเป็นเทิบออกมาว่าซะ มันแออัดบ่คะคุณยาย
เออาหลายจ้ะ
มันแออัดเนาะ
จ้า
แล้วสิต่อออกมานี่
บ้านนายคำดีสารไทยค่ะ อยู่น้ำกันสี่คนนะคะเพิ่นต้องการจะซ่อมครัวนี่ค่ะ เพิ่นจะเอาไม้ออกให้เบิดค่ะ แล้วก็จะก่อเป็นอิฐค่ะ คือไม้ม้วนนี่เพิ่นก็จะออกให้เบิดค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นอิฐหลังคาก็จะเปลี่ยนนี่ค่ะ
เด็กใหม่ค่ะ ได้ไหม
สายแสสิเฮ็ดตรงไหนคะ
อ่ามองหัน
ซ่อมตรงไหน
เข้ามาในบ้านเขามันก็เลยมองไม่เห็น
<laughs> มองหันกระแตกค่ะ แล้วก็อันปีมีมีรอยร้าวเวลาฝนตกมามันก็สาดจังซี่ล่ะค่ะ
เจ็ดสิบหกค่ะ
อ่ะตรงประตูนั้นก็ยังไม่ได้ทำแล้วก็ช่องช่องตรงนี้ก็ก็เป็นจังซี่ <laughs> คือคือคืออยากจะอ่าแถวนี้เหรอคะอยากจะเปลี่ยนใหม่
ไม่มีค่ะ
อ๋อ มันแตกเนาะ มันแตกมันร้าวเนาะ
ใช่ค่ะมันแตกค่ะ
เป็นคณะทำงานชาว
จ้ะ
แล้วหลายที่ตรงซิงค์น้ำก็
จ้ะ โอ้โอ้
ชาวบ้าน
ร้าว
จ้าจ้ะ ในครัวนี่บอกคันยายายในครัวนี่บอกคะคุณย่าจะซ่อมนี่บอกคะ
ซ่อมครัวนี่กับเทิงหลังคานี่แป้นก็ผุเบิดนั่นล่ะ
อืม อืมแป้นกับผูเบิดเลย
ผุเบิดเลย
จ้ะ
คันสิไว้มันดีก็ซ่อมหลังคา
เข้าร่วมค่ะ
หรือสิมีมีมีจักอย่างสิมาซ่อมให้นั่นนะ
ตาสิซ่อมตรงใด
ซ่อมหลังคาแล้วก็ใส่บานอัน
กลุ่มกลุ่มนั่นก็
หน้าต่าง
ค่ะ
กลุ่มเลี้ยงไก่ค่ะ ค่ะ
พอได้อยู่บ่
ชื่อแม่ศรีทน ไชยเนตรจ้า
ยายสิซ่อมไสคะ
สวมพุ่นล่ะหลังคาใหญ่พุ่นล่ะมันรั่ว
หลังคาใหญ่เนาะ
ค่ะ
มันรั่วบ่
ค่ะมันรั่ว
ฝน ฝนตกมาเป็นจั่งใด
ฝนตกมามันก็รั่วใส่หัวบ่ได้นอน
บ่ได้นอนเลยบ่คะ
ค่ะ
ตำรวจบุญครอง คุณยายคือสิ อั่น ออกมาจากบ้านหลังนั้นคะ
จ้า อยู่ อยู่บ้านหลังนั้นมันแออัดจ้ะ มันบ่สะดวกสบายปานใดนะ
ก็เลยสิมาเฮ็ดใหม่อยู่สองตายายบ่คะ
จ้า จ้า
อ๋อ
ก็เลยมาเฮ็ดใหม่นี่ล่ะ แต่บ่ทันมีหยังมุงหยัง
จ้า มันเป็นหยังคะ
มันร้าว เพราะว่าเฮ็ดบ้านบ่ได้เทคานนะคะ
อ๋อ มันร้าวบ่คะ
ค่ะ ตรง
แล้วไสอีกคะ
ตรงนี้แล้วก็หน้าต่างกับมุมมุมนี่ละ
มุมนี้บ่คะ หลังคาเปลี่ยนบ่คะ หลังคาเปลี่ยนบ่คะ
ค่ะ ก็จะจะจับมาเป็นห้องน้ำนี่ค่ะ
อ๋อ นี่มันอันนี้ล่ะตัวนี้
จะ
ปลวกกิน
ตัวกินนี่ล่ะค่ะนั่นค่ะเอาห้องน้ำ
อ๋อ
จะเปลี่ยนหลังคาบ่
เท
อ่า แผงนี่ค่ะ แผง
แผง
แผงมันแตก
แผงแตกหน้าต่าง
แตกนะคะ แล้วก็
จะเป็นจะเป็นห้องน้ำนะคะ
ตรงไหนอีกคะ อ๋อ
หลังคาปลวก
จะทำห้องน้ำ ทำห้องน้ำ
ค่ะ
ทำห้องน้ำเนาะ
ค่ะ
ปลวกกินหมดเลยค่ะ
จะ
มีแต่ปลวกกินหมดเลย
ผมนายสุริยาเจือบุญครับ ต้องการเฮ็ดกั้นห้องนะครับ กั้นห้องแล้วก็เทพื้น
สำรวจทรุดโทรม
ครับ พื้นจำนวนต่างระดับนะครับเทขึ้นเสมอกัน
สวัสดีครับ ผมนายประมูลชัยผาอายุ สี่สิบแปด ปี ต้องการซ่อมกั้นห้องกับประตูกับหน้าต่างนะครับผมนี่นี่คือประตูจังสีหน้าครับนี่มันสภาพมันบ่ดีมันอ่าลูกกำลังใหญ่ย่านมันขโมยขโจรเข้ามันบ่อั่นบ่มันทนถาวรขนาดต่างคือกันครับ แล้วก็จะกั้นห้องให้ลูกสาวนะครับ ลูกสาวก็ไอ้กำลังหน่อยกำลังอันนั้นอยู่ครับ
ชื่อสมหมายวังดาบ
อายุเท่าใดคะ
ห้าสิบแปด
บ้านหลังนี้อยู่จักคนค่ะ
อยู่สามคน
ต้องการซ่อม
ซ่อมหลังคาหลังคาบ้าน
อนันตพงศ์สุวสารอายุหกสิบห้าปี ครูเรียนมิตากับยายนี่ละ
สองคน
ซ่อมแซมหยัง
ซ่อมแซมหลังคาซ่อมแซม ไอ้ ขาแอมขาไอ้เปลี่ยนขาวเปลี่ยนตรงให้ละเปลี่ยนขา
ซ่อมเบิดหลังนี่แล้วครับ คือซ่อมเบิดหลังนี่มันอยู่เบิดเลยตั้งในแห้งปวกกินเบิดแล้ว
มันผุเลยนะมันผุเออราคาผุ
ตื้อท่องจันทร์
นามสกุล
ก้อนเงิน
อายุ
อายุหกสิบสี่
ต้องการซ่อมแซม
ต้องการซ่อมแซมหน้าต่าง
บ้านนายชัยนาทสมอิน เพิ่นต้องการซ่อมแซมทั้งหลังค่ะ
ชื่อคำมูล พื้นปูม สมาชิกครัวเรือนมีหกคนค่ะ
ต้องการเฮ็ดหยังคะ
ต้องการซ่อมแซมหยัง
เทพื้นฟุตบาท
ซี้นำแหน่แม่เทหม้องใด
เทฟุตบาททางหน้าบ้านค่ะ ข้างเรือน
ชื่อสมัยสุขมี
ซ่อมแซมฝา
ซ่อมแซมฝาผนังเขาสิสาบพร้อม
ประตู
ครับ มันบ่งาม
มันเป็นยังไงอยู่
แล้วเลยบ่นี่
นางหนูพินรัตนกุล อายุหกสิบปี มีสมาชิกครัวเรือนอยู่สี่คน ต้องการซ่อมแซมหลังคาบ้าน หลังคาบ้านหลังเก่ามันเป็นไม้ผุพัง รั่ว เวลาฝนตก มันรั่วอยู่ไม่ได้ มีแต่หูมีแต่ดาว
เต็มหลังคาหมดเลย
ดาวเต็มหลังคา